ค่ะก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดวิวของเราจาก ห้าสิบแปด วิวก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ วิวกันเลยค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดวิวใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริง นามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการตรงนี้นะคะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะลงการได้เลย อ่านดูได้เลยนะคะ อยากได้อันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นอันแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นคำอธิบายของบริการค่ะ ก็สามารถอ่านกันดูได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ค่ะ ก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่มอ่าหนึ่งร้อยวิวค่ะ อ๋อ หนึ่งพัน วิวเนาะ ขั้นต่ำนะคะ ก็จะเพิ่มไป หนึ่งพัน วิวเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ หนึ่งพัน วิวนะคะ อยู่ไม่ถึง หนึ่ง บาทเลยนะ อยู่ศูนย์กว่าบาทเองก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด สี่ ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นชิลเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อไปนะคะทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตามนี้เลยค่ะ เราก็จะกลับไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็น add ไลน์ค่ะ สามารถคลิก add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า at kmm-th ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวช่วยเหลือนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ แจ้งปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพค่ะ ก็สามารถคลิก attach file ตรงนี้ แล้วก็นำภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้ค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ก็เยอะอยู่นะ ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเราเนาะ เราจะกลับไปดูที่อ่า TikTok ของเรากันเลยค่ะ ไปดูยอดวิวนะคะ ตอนนี้นะยอดวิวอยู่ที่ ห้าสิบแปด วิวนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอรีหน้าจอก่อนนะ ค่ะก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดวิวของเราจาก ห้าสิบแปด วิวก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ วิวกันเลยค่ะ ก็ดำเนินการให้เราไวมากๆเลยเนาะเราสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีเองนะ สถานะก็ขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย แทบจะไม่ต้องรอมากเลยเนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ